สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิมาใส่โต่งเนาะถ้าฝนตกนะฝนกำลังสิตั้งเข้า
ใส่มองได้ล่ะ ฝนตกนี่ก็ปลาลงตัวปลาเนี่ย
ที่อันเอาอันเก่าออก
ปลาลงเนี่ยหมายความว่าปลาจากมองที่มันขึ้นมาทั้งเทิงเนี่ยมันจะไหลลงทั้งต่ำมาเนี่ย มันจะลงมาทางพี่ยายแก้วจะใส่โตรงรัดไว้ เรียกว่าปลาลงโตรงเนาะ <coughs> ข้าเจ้าได้ปลาแดกกันช่วงนี้ละ ช่วงปลาลงโตรงเลยมาเปลี่ยนใหม่
อุ้ยบ่ บ่อยากได้ปลาแดกหรอกพอได้หมกถึงจะเอาดอก
เพิ่นเอาตัวเก่ามาใส่ละแต่ลิ้นมันสั่นปลามันกลับขึ้นได้ หมายความว่ามันลงไปแล้วมันกลับขึ้นได้เนี่ยมันออกได้ต้องต้องเอาลิ้นยาวๆป่ะเนี่ยก็เลยจะเอาตัวนั้นมาเปลี่ยน เอายายแก้วใส่ตรงพี่น้อง นี่ละน้ำให้หน้าละปลาหลายเด้ให้หน้านี่ นี่นี่ปลาเขาเนี่ยเนาะ เขางามๆนี่ละ นี่ของอีกเจ้าหนึ่งได้นี่ได้อ
เจ้าวานก้อนอัน
เอาเจ้าเฮ็ดจะได้บ่เนี่ย
เพื่อออกมากออก
บ่มีดมานำเลย
นี่ไม่มีอยู่กระตาขาวๆย่างไปละแม่น หรอ
คือผู้ถือมานำซะนะ
มาเกี่ยวก่อน
ทางใต้เขาเจ้าก็ใส่ได้พี่น้องทางใต้ก็มีตัวหนึ่งเนาะตรง ตรงมันถึงว่า มองที่ดักปลาย่ามปลามันลงตามน้ำเนาะ นะครับช่วงฝนไปปลายนี่ปลามันจะลงตามน้ำมันจะลงไปหาหมองที่น้ำ สีสีขังนะทั้งเทิงน้ำเบิด มันก็ลงมาเนี่ยเขาเอิ้นว่าฝนลากฝนลากลาว่าซั่นผู้เฒ่าคนว่า ฝนลากลาเนี่ยน้ำน้ำมันสิไหล ไหลลงไปโห้มเหมือนอยู่ทางต่ำปลามันก็ไหลลงไปโห้มเหมือนอยู่ทางต่ำเหมือนกัน ก็เลยต้องใส่ไอ้ตัวนี้ดักไว้บ่เนี่ย มันสิลงทางนี้ละเอาสั่งก็ดักไว้เนาะส่วนมากแถบนี้ก็จะได้พวกปลาเข็ง ปลาข้อน้อยปลาซิ่วปลาขาวเนาะเพื่อนเนาะซึ่งเป็นปลาธรรมชาตินะครับ เพื่อก็ได้ปลาใหญ่หลุดมานำก็มีดอก เอาได้แก้วเอา
พ่อว่าลิ้นมันสั่น
สิมาเปลี่ยนนะครับลิ้นมันบ่ดีว่าซั่น
ลิ้นสั่นมันสิได้ปลา
งอดก่อนก็ได้อยู่ได้มกนึงว่าซั่นปลามันกลับขึ้นเบิด หยิบไม้บ่เนี่ยหยิบตรงไม้เอา ผ้าดังสีน้ำเงินนี่แหละ นะบ้านเฮาเอิ้นผ้าแยงเนาะแยงเขียวเพราะจริงๆมันสีน้ำเงิน เอิ้นติดปากว่าแยงเขียวว่าซั่น มาเบิ่งยายแก้วสิเปลี่ยนจังได๋อ่ะ ให้เพิ่นเปลี่ยนแล้วซะก่อนเนาะโอ้เพิ่นฮื้อตัวเก่าแล้วก่อนเฮาจะมาเบิ่งตัวใหม่สิใส่จังได
นับไปละตอกลักมัด
อ่ะบัดนี้ก็ เตรียมเอาเขาสิดึงไว้ให้เจ้านั่นซะก่อน จะมาตอกดอก อ่ะยายแก้วสิทำการเปลี่ยนตรงมาเลยเนาะ
เอาลักมันคือต่ำกันนะ
มันเป็นหยังดอก
โอ้บ่ต่ำ
ได้เลยเนาะ
ลักต่ำลิ้นมันก็งามมัดขึ้นเอาบ่
ใช้ลิ้นมันเป็นจังได
นี่เลย คือมัดขึ้นเอาบ่
มันจะลอกของหันบ่
เออก็ลอกเขานี่
อืมจังมัดขึ้นเอา มัดหัวมันหันได้ซะก่อนฮะ
โอ้เจ้าไปจับเห็นอันนั้น มาตอกลักมัดดากมันไว้ลูก
เฮ็ดปากมันซะก่อน เอาหลังจากมัดข้างหน้าตรงแล้วแล้วก็
เฝ้าท้ายยังบ่แล้ว
มามัดหางมันบ่เนี่ย มัดหางมันมองปลาสิเข้ามาเนี่ยละ คำว่าตรงนะภาษาอีสานแปลว่ารองรับนะครับ แปลว่าฮับแปลว่าที่รองรับนะตรงเอา ก็คือที่รองรับปลานั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะคำว่าตรงนะพี่น้อง เอาขันตรงไว้ดูมันหัวเนี่ยว่าตรงก็คือรองรับนั่นแหละรองรับสิ่งที่มันรั่วลงมานะ เกิดว่าตรงตรงปลาก็คือรองรับปลาที่มันจะลงไปไหลลงไปเนาะ จังบ่เนี่ยเอาดินทับบ่
โอ้ยมันบ่มีแนวมัดเด้ ยกอันนี้ข่อยดูนี่
นกตัวไหน โอ้ยมันจะเข้าทางใดละบาดมันคือเป็นจังซี่
เข้านี่เลยนี่ดิ
โอ้ยมันแม่นบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ลิ้นมันนี่ดิ อันนี้ก็หาลักมามัดขึ้นเนี่ยนี่ มันต่ำลักตัวนี้มันต่ำเจ้าเข้าใจบ่ ข่อยก็ยังว่าลักมันต่ำ
แต่มันมีเฮ็ดอันใหญ่โพดเฮ้ย เอา แกจะเอาดินปิดเปิดปากไว้เพื่อให้มันแจบเพื่อบ่ให้ปลารอด บางทีมันอาจจะบ่เข้าตัวมันอาจจะรอด ลูกแดงเอาแล้วเอาไปเฮ็ดหยังปลาสองกะละมังแล้ว
โอ้ไปตีไปไปเด็ก
โอ้
แล้วก็มาให้ข่อยมกนะ ให้ข่อยก็ได้มกนึงข่อยก็ได้ไปย่าง โอ้ยกินดอกก็ได้กินผม
อ่ะมาแล้วจะมาเบิ่งอีกพี่น้องมันเป็นช่วงใดเอา
นี่ละอันเฮ็ดโต้งกับเฮ็ดแบบนี้ล่ะแต่ว่ายายแก้วก็บ่เคยเฮ็ดดอก ลองเบิ่ง มันก็ ป้าไว้นี่ยามฝนตกมาน้ำมันก็ล้นคะนาเนาะ ล้นคะนามันก็
มีทางปากเขา
เข้า ทางปากมันเข้า
เขานี้
อืม
ลงมาอยู่นี่
จ้ะ
ยามมันสิกลับขึ้นมันก็ค่าลิ้นตัวนี้มันกลับขึ้นบ่ได้ มันเป็นสองสั้นนะครับ เรียกว่าตรง
จ้ะ
ตรงเอาปลาเนาะ
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อค่ะ ฝากขอบคุณหลายๆทุกๆคนที่เข้ามาเบิงเนาะเข้ามาเบิง
เว้าควายแถวมันป่งเท่านี้ เว้าดังๆเนี่ยเถอะเนาะ
<laughs> ฝากกดติดตามในเด้อค่ะยายแก้ว Family อันใส่ตรงฝนถ้าฝนฝนกำลังสิมา
อืม
เนาะ ผู้ใดอยากมกคันมันเข่าก็จังมาเอาเนาะ ขอบคุณค่ะ